ก็ตอนนี้พี่ก็เพิ่งกลับมาเล่น ABA นะ ก็ไม่ได้เล่น ABA นานแล้ว อาจจะแบบว่าเล่น เหยาะแยะไปบ้างนะ แต่ว่าก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะจ๊ะ น้องๆอุ้ยได้ combo สวยๆปุ๊บ โอเค เน้นๆ อู้ได้อยู่
You promised my son that you are going to give him free Robux.
เขาเขาเสียเคาน์เตอร์ไปแล้ว โอ้ shit perfect อุ้ยอืมกดที่สกะเลยได้ข่าวว่า buff มาใหม่ อยากจะรู้จริงๆ ว่าคนที่ไม่ได้เล่น ABA มานานมากๆจะเล่นไหวหรือเปล่าหรือจะแก่เกินไปแล้วสำหรับ เกมนี้ จะไหวหรือเปล่าครับเนี่ย โกคูแบ็ก rebirth เยอะซัดด้วย เชิงเชิงเชิงหนาอุ้ย ยังโดนอีกเหรอ อืมตึบตึบตึบพัดเพื่อนลงแล้วก็หมุนโอ้ไม่ทัน ไม่ใช่ two combo เลยนี่ ฮึบ แปะไว้ก่อนอุ้ยอุ้ยแล้วแล้วเราเราดึงไปดึงไปไหนเนี่ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแก่แล้วแก่แล้วเกมนี้เล่นไม่ไหวแล้ว รู้สึก skill สี่ของ Hisoka นี่ลื่นขึ้นมากเลย ได้อยู่ ได้อยู่แต่ combo มั่วไปเยอะเลยนะไม่ได้เล่นเกมนี้นาน ฮึบพอมาละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนท่าง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ว้ามาแล้วก็ยิงอัดหน้าแล้วก็แตกไปเลยโอเค ชื่อโอ้ยโดนด้วย อุ้ยโอ้โดนแต่ทำไมโดนแบบแหลกๆครับโดนไหม นี่ไงรอ อุ้ย โอ้โหทำไมเขาเขาปล่อยเร็วจังเลยอ่ะ อู้อู้โดนอยู่โดนแบบแหลกๆโดนแบบ delay อืมเอาไม่ได้ ladder ด้วยโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะจ๊ะ อึ๊บฮึบตายเปล่า อู้ เขาสวนเขาสวนแบบแหลกๆ หมุนนะตายโอเค โอเคชนะเฉียดฉิวโอเคโอเค รู้สึกท่าสามของ Hisoka เนี่ยมันจะ ladder ได้ด้วยนะแต่พี่ไม่ได้ ladder อ่ะ โดนยิงจะตายไปเลยโกคูแบ็กเนี่ย อืม จำไม่ได้แล้วโกคูแบ็กนี่มันมีท่าอะไรบ้างลงมาแล้วก็ นวดไปหนึ่งที โดนยิง โดนยิงเฉียวปึ๊บลงมาโดน โหเราก็โดนเหมือนกันโอ้โหกูต้องแปลงร่างเลยหรือเปล่าเนี่ย ได้ไหมได้ต่อยไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ้าต่อท่าหนึ่งได้ได้อยู่ ถ้าเกิดเขายิงเราได้แล้วเราปาดเขาได้นะบอกไปว่า easy อ่า มาว่าโอกาสชนะมาแล้ว จังหวะนี้ หลอกปุ๊บหลอก แปลงร่างบนอากาศ คิมิโย กายโอ้เชี่ยโดนเฉย หมุนนะ อู้อู้ นะ มา เฮ้ยอุ้ย อู้ยืดได้ทัน แม่งแม่งคงโดนไปแล้ว อู้ตายไหม โอ้ตายเชี่ยไม่รู้เลยเมื่อกี้ว่าโดนอะไรบ้างรู้แต่ว่าโดนคอมโบเดียวแตกไปเลย โอ้ น่าจะแตกปะเนี่ย หลบไม่เป็นเลยชีดไม่ได้เล่นนาน โอ้ออร่าก็ยังโดนเหรอ มันปาดไม่โดน อืมขอสักทีได้ไหม อ่าโตสลาย Hisoka แตกกลายเป็นปุ๋ยโอ้ ตาแรกก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อยที่สุดไปเลยแต่ดีที่ เอ เอ อัปเดตเรื่องเซิร์ฟเวอร์เอเชียไม่ได้ทำให้แบบว่ารู้สึกหน่วงน้อยลงนะหน่วงน้อยลงนะเนี่ยเดี๋ยว เฮียแต่เกมแรกก็แพ้เลยอัดเกมแรกก็แพ้เลยไปดูเกมต่อไปดีกว่า โอ้เราเจอกับดิเวโล โอเคโอเค ก็ตอนนี้พี่ก็เพิ่งกลับมาเล่น ABA นะก็ไม่ได้เล่น ABA นานแล้วอาจจะแบบว่าเล่น เหยาะแยะไปบ้างนะแต่ว่าก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะจ๊ะน้องๆอุ้ยได้คอมโบสวยๆปุ๊บ โอเค เน้นๆอู้ได้อยู่ เขาเขาเสียเคาน์เตอร์ไปแล้วโอ้ shit perfect shit อุ้ยอยู่หลังเหรอ อืม ช่วงนี้พี่ก็ อู้โหดตึง ตึงเปรี้ยเปรี้ยชิ เอาเรื่อง skill หนึ่งพี่ไม่ค่อยได้ใช้ เฮ้ย พี่เตะหลังเขานะพี่คิดว่าเตะหลังเขานะ เอ๊ะเอ๊ะหลอกอุ้ย อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วไปไหนจ๊ะนี่เลย ยืนนิ่งๆก็โดนปาดโดนเชือดคอไก่ อืม โดยจ็อกเกอร์พรุ่นี้ อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย ที่ทำไมพี่ต่อยสวนไม่ได้พี่คิดว่าเมื่อกี้พี่ได้ต่อยแล้วนะ โอ้ แย่แล้ว combo ผิดพลาด ladder ผิดพลาด แต่เขาไม่คุยกับไอ้นั้นเลยเขาไม่คุยกับบอสเลยนะไม่เรียกบอสเลยคนนี้ สงสงสัยรู้ว่าเรียกบอสไม่ได้ เจอกับตัวเราเนี่ย โดน โดนพุ่งใส่ปึ๊บดึงมา พี่อยากจะลองแบบดึงแล้วหันกลับหลังมา โอ้ยเช็ด ได้ด้วยเออ ชีช ชี โอ้เพิ่งรู้ว่าจะทำแบบนี้ได้ด้วย ปึ๊บ ไปใช้ skill หน่อยดีกว่า นี่ไง เราแปลงร่างเลยโอ้ยก่อนโอ้ยเดียวบนโลก อุ้ยอุ้ยโอ้มันเป็นท่าเคาน์เตอร์เมื่อกี้โอเค นี่ไง ลองอีกสักรอบไหมลองอีกสักรอบ ฮึบ เอ้า เอ้าเอ้าเขาโดนเขาโดนในนั้นอยู่แล้วนี่หว่า เขาโดนเอ่อการ์ดของเรา น่าจะตายแล้วปะอ๋อ ก็ไวเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้ จี จีครับ จี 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 อุ้ย ก็น่าจะจบแล้วพี่มาเล่นแค่แป๊บหนึ่งนะก็เดี๋ยวขอตัวไปฝึก แล้วก็รื้อฟื้นความรู้ของเกมนี้ก่อนนะหลังจากไม่ได้เล่นมานานนะก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้ผม bghxst เอ เค บอมบีต้องขอตัวลาไปก่อนไปละบ๊ายบายจุ๊บ